อย่างนั้นน่ะถูกต้องแล้ว ช่วงที่หนูเรียกพุทโธคืนมาเนี่ย่น่าถูกต้อง
แต่ ใช
แต่ถ้าเกิดว่า ช่วงที่กำลังจะไปจริงให้กำหนดจิตอยู่กับพุทโธ แล้วก็ดูว่า จิตเราจะออกจากร่างไปเมื่อไหร่
โอ้แต่วันนั้นถ้าออกจริงหนูเสียดายมากเลย ไม่ได้ลาเลย
ก็ ไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้เขามีฮอตไลน์แล้ว
หลวงตาชอบ ชอบพูดเล่น หลวงตาไม่ต้องไปพูดนะ หนูมีความรู้สึกว่ามันเหมือนกับถ้าคนไม่เข้าใจเราอ่ะ เหมือนกับเราโอเวอร์เลย
ไม่ใช่ มันไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยว
จากการปฏิบัติ
มันไม่เกี่ยวคนอื่น มันตัวเรา เราย่อมรู้ตัวเองอ่า
รู้สิ
ก็รู้ตัวเอง ก็รู้ตัวเองดิ คนอื่นเขาจะมาตายแทนได้ไงอ่ะ ใช่ป่ะ
ใช่
อื
แต่มันเป็นเรื่องแปลก
ม มันไม่แปลก เรื่องธรรมดามาก
หลวงตาเคยเป็นไหม
อุ้ย เรื่องคอมมอน
<laughs> ไม่หนูถามจริงๆอ๋อเคยเป็นเหรอคะ
แม่ เอาก็จริงอ่ะ โอ้ย หลวงตาผ่าน
แบบหนูนี่
ผ่านยิ่งกับหนูมาเยอะแยะแล้วแม่
หนูจะได้สาธุสาธุแล้วมาหาว่าหนูเป็นประสาทอีก
อ้าว ก็มีบ้างไง
เออไม่ใช่นะหนูเถียงเลย
อ้าว ก็ ก็หนูต้องเป็นประสาทบ้าง เพราะว่าถ้าหนูดีๆอ่ะ
ไม่หลุดแน่นอน
โอ้ ก็หลวงตาจะว่าหนูหลุดที่ไหน หนูเป็นประสาท หนูไม่ได้หลุดเด็
ประสาทประสาทต้อง
ประสาทดี
ต้องนี่อ๋อเหรอ
อ๋อ ประสาทดี
ได้
นะ
ได
มันบอกประสาทเสียมันชัว
้ <laughs>